สุดท้ายก็คือนำเข็มออกมาแล้วก็แทงเข้าเอาเข้าออกเนี้ยนะคะ จนทำให้เส้นเลือดที่ตรงแขนของน้องนะคะ ได้ขาดไปนะคะ และทางโรงพยาบาลเขาก็ไม่เขาเรียกอะไร ไม่ชดเชยแล้วเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานพอสมควรเลยแหละนะคะ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดครั้งหนึ่งให้ทุกคนได้ทราบแล้วนะคะ ว่าตั้งแต่คริสต์มาสจนถึงปีใหม่นะคะ น้องหอมเองติดงานเยอะมากๆเลยไม่ได้ลงคลิปให้พี่ทุกคนได้ชมกันนั่นเองนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ 2 นะคะ ของต้นปีใหม่นะคะ ก็ในปี 2024 นี้นะคะ ก็อันนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนั่นเองนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ ก็มาในวันนี้นะคะ น้องหอมก็ไม่ได้ออกไปถ่ายทำคลิปที่ไหนนะคะ วันนี้ในคลิปนี้นะคะ ก็คือขอมาต่อจากในคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องหอมเองจะมาขอพูดถึงเรื่องของน้องหยกอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วนี่คือเรื่องเล่านะคะ ก็อาจจะแบบว่ายังไม่รายละเอียดพอนะคะ ก็ตอนนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ น้องหอมเองได้จบคลิปไปนะคะ ก็ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ก็ได้พูดคุยกับครอบครัวของน้องหยกนะคะ แล้วก็พ่อกับแม่ด้วยนั่นเองนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็คือคลิปแรกนี่คือน้องหอมได้ไปนะคะ ก็คือแบบตื่นเต้นเกินแบบว่าไม่รู้จะทำตัวยังไงดีอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นอีกอย่างที่แบบว่าน้องหอมเองไม่เคยรู้จักเขามาก่อนด้วยอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าจะสอบถามอะไรดี จะพูดคุยยังไง และจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็กังวลไปด้วยนะคะ และจากในคลิปที่แล้วน้องหอมเลยลืมแนะนำตัวน้องนะคะ น้องสาวน้อยที่เป็นโรคป่วย เป็นโรคไตนะคะ น้องเขามีชื่อว่าน้องหยกนะคะ และอายุแค่ 24 ปีเองนะคะ พี่ๆทุกคนกำลังเป็นสาวอยู่เลยนะคะ แล้วก็น้องอ่ะมาเป็นโรคไตนี่คือน้องบอกว่าเริ่มแรกเริ่มจากเป็นเรื่องอะไรนะ เขาเรียกอะไร อะไรสูงนะ ความดันสูงนะคะ ความดันนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องนั้น แล้วก็คือกลายดันมาเป็นแบบว่าโรคไตนั่นเองนะคะ อันนี้น้องเขาก็ได้ฝากเตือนไว้แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ในคลิปนี้น้องหอมจะมาเล่าละเอียดให้มากกว่าเดิมนะคะ จากในคลิปที่แล้วนี่คือเราไม่ได้พูดกันออกคลิปนะคะ หลังจากที่น้องหอมได้จบคลิปไปนะคะ ก็ได้พูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะ ถึงจะได้รับรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ในคลิปนี้ขอมาเล่าละกันนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่สอบถามน้องหอมมาในการเป็นส่วนตัวนะคะ มีหลายคนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะตอบทุกคนเลยมันไม่ไหว เพราะว่าน้องหอมเองมีงานที่จะต้องทำด้วยนะคะ จะนั่งตอบทุกคนเลยมันไม่ไหวนะคะ ก็เลยขอมาทำคลิปแล้วก็เล่าอะไรให้ละเอียดทุกขั้นตอนเลยแล้วกันนะคะ ว่า เรื่องครอบครัวของน้องเป็นมายังไงนะคะ และน่าสงสารมากแค่ไหนนะคะ ก็คือน้องหอมเองอ่ะไม่เคยยังไงอ่ะไม่เคยขอแบบว่าขอร้องหรือให้ใครมาช่วยอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ แต่ครั้งนี้น้องหอมยอมรับเลยน้องหอมขอเอ่ยปากพูดเลยนะคะ ว่าอยากให้ ผู้ใจบุญนะคะ ที่ได้เห็นคลิปน้องหอมนะคะ ก็อยากให้เข้ามาช่วยเหลือน้องหน่อยนะคะ คือจากคลิปที่แล้วที่พาพี่ๆทุกคนไปนะคะ คือได้เห็นกันอยู่แหละว่าบ้านของน้องนะคะ ก็คือดูเหมือนมีฐานะดีนะคะ เอาจริงๆ คือน้องหอมจะเล่าให้ฟังเพราะว่าพ่อของน้องได้เล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ ตอนที่น้องยังไม่ได้เป็นโรคอันนี้โรคไตเกิดขึ้นนะคะ ก็ทางบ้านของน้องก็คือเป็นคนที่แบบว่าพอกินพอใช้มีอยู่แหละนะคะ มีทุกอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า จนกระทั่งน้องได้มาป่วยเป็นโรคนี้นะคะ น้องป่วยเป็นในระยะ 2 ปีกว่าแล้วนะคะพี่ทุกคนนะคะ และแถมอีกอย่างหนึ่งแม่ต้องไปเฝ้าน้องทุกวันทุกวันนะคะ จนแบบไม่ค่อยได้หลับนอน แล้วก็นอนหลับไม่เพียงพออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แม่ของน้องก็คือแบบไปสะดุดล้มหรือว่าเหมือนประมาณว่าเป็นลมอะไรประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็แม่ของน้องก็คือล้มเนาะคนที่มีอายุเยอะอะเวลาล้มมันก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ได้ล้ม ไปนะคะ แล้วก็ได้ไปตรวจนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าแม่นะคะ เส้นเลือดสมองแตกนะคะ คือจากในคลิปที่แล้วอ่ะการที่เป็นเส้นเลือดสมองแตกนะคะ จริงๆ คนเราไม่สามารถพูดคุยและมานั่งคุยกับเราแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่า คุณป้านะคะ หรือว่าคุณแม่ของน้องนั่นแหละนะคะ อันนี้คืออาการดีขึ้นแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนหน้านั้นตอนที่เป็นแรกๆนะคะ คือแม่ของน้องไม่รู้สึกตัวเลย แล้วก็คือมีแค่ลมหายใจอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ออกซิเจนนะคะ ในขณะที่น้องก็เป็นโรคไตรักษามาประมาณ 2 ปีกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่แม่กลับมาเป็นอะไรเงี้ย แม่กลับมาเป็นแบบว่าเส้นเลือดสมองแตกนะคะ แล้วก็น้องอ่ะทำให้น้องคิดมากว่าเป็นเพราะหนูอย่างในคลิปที่แล้วน้องเขาก็พูดอยู่นะคะว่า เป็นเพราะลูกคนนี้จึงทำให้แม่ได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือแม่ของน้องอ่ะพาเอาไม่ใช่ พ่อของน้องนะคะ ก็คือพาแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลในท่าขี้เหล็กนะคะ ไปหลายที่เขาก็บอกว่าไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเอาไม่ได้แล้วประมาณนี้คือ คล้ายๆเหมือนประมาณว่าชุบชีวิตของเขาไม่ได้แล้ว คือยังไงเขาก็ต้องไปอะไรประมาณนี้คือทางครอบครัวก็ยังไม่ยอมก็คือเอาข้ามไปทางฝั่งไทยอีกนะคะ ไปแม่สายก็บอกว่าไม่ได้แล้วนะคะ ก็ส่งต่อไปที่เชียงรายอีกนะคะ แล้วก็ไปเชียงรายก็บอกว่าไม่ได้แล้วนะคะ ยังไงก็คุณแม่ไม่อยู่แล้วแน่นอน ถ้าหลังจากที่นำออกซิเจนออกก็คือแม่จะเสียชีวิตทันทีนะคะ อันนี้พ่อก็เลยแบบว่าไปหลายที่แล้วไม่ไหวจริงๆ ก็คือพ่อก็เลยงั้นก็ขอเอากลับมาบ้านแล้วกัน ไม่รักษาแล้วยังไงก็จะเสียชีวิตอยู่แล้วนะคะ พ่อก็เลยขอ แม่นะคะมาที่บ้านดีกว่านะคะ แล้วก็พออยู่กลับมาอยู่บ้าน 2-3 วันก็ไม่ได้เสียชีวิตนะคะ จากที่เริ่มแรกคุณหมอบอกว่าแค่นำออกซิเจนจากจมูกออกก็คือแม่อาจจะเสียชีวิตเลยนะคะ แต่ว่าแม่นำออกซิเจนออกแล้ว แต่อยู่มาได้ 2-3 วันก็ยังไม่เป็นไรนะคะ และทีนี้พ่อก็เลยได้ไปพึ่งพาหมอที่เป็นหมอยาคล้ายๆ ถ้าเป็นคนทางฝั่งนี้เขาจะเรียกว่าหมอไต้นะคะ หมอไต้ที่แบบว่ารักษาด้วยไม่มีเข็มฉีด จะรักษาด้วยแบบว่า ยังไงอะน้องหอมจะพูดยังไงจะเล่ายังไงดี คือคล้ายๆแบบกินรากไม้หรือว่าอันไหนที่มันเป็นยาก็สามารถมาต้มแล้วก็กินได้ แล้วก็มาบีบๆนวดๆอะไรเงี้ย จนทำให้แม่ของน้องอะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นและแม่ของน้องหายแล้วก็หายดีอย่างที่เราเห็นได้ในคลิปที่แล้วนั่นแหละนะคะ และตอนที่แม่เป็นนะคะ แม่นี่คือนอนแล้วก็ไม่สามารถเดินได้ด้วย แล้วก็คนที่มาเยี่ยมชมหาแม่นะคะ แม่ไม่รู้จักเลยว่าใครคือใครนะคะ ณ ตอนนั้นอะคือพ่อปวดหัวขนาดไหนนะคะ พ่อเครียดขนาดไหนนะคะ ลูกก็ยังเป็นโรคไตที่รักษามาประมาณ 2 ปีกว่าอีกนะคะ และแถมคุณแม่ยังต้องมาเป็น อะไรเส้นเลือดสมองแตกอีกนะคะ คือต้องรักษาจากเริ่มแรกนี่คือทางบ้านก็คือพอมีพอกินพอใช้ พอมีฐานะบ้างอะไรเงี้ย คือตั้งแต่ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นนี่คือพ่อเป็นคนที่รักษาทั้งลูกแล้วก็แม่นะคะ ตังหรือว่าเงินที่มีทั้งหมดเอามารักษาทั้งแม่ทั้งลูกหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่นาหรือว่าอะไรหลาย ๆ ที่นะคะ พ่อบอกว่าขายไปหมดจนไม่มีอะไรเหลือแล้วนะคะ แล้วก็ วันที่น้องหอมไปหานะน้องนะคะ ก็น้องก็ได้เล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าจริงๆอะนะคะ วันที่น้องต้องไปฟอกไตอีกทีนึงคือวันที่ 22 เดือนธันวาปีที่แล้วแล้วกันนะคะ เพราะเดือนที่แล้วเนาะเพราะว่าหมอนัดน้องวันที่ 22 ที่จะต้องไปฟอกไตอีกแต่ทางครอบครัวของน้องไม่ไป เพราะว่าที่บ้านไม่มีเงินเหลือแล้วนะคะ แล้วก็คือน้องอ่ะคือเครียดหลายอย่าง เพราะว่าแม่ก็ยังเป็นอีกแล้วก็ตัวเองก็คืออยู่ในอาการที่แบบว่าเป็นโรคไตมาแบบประมาณปี 2 ปีอะไรเงี้ย ก็ทำให้น้องเครียดไปใหญ่นะคะ แล้วก็น้องก็คิดว่าลงโทษตัวเองอีกว่าเป็นเพราะหนูจึงทำให้แม่ต้องมาเป็นโรค เส้นเลือดสมองแตกไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ คือ คนในครอบครัวนะคะ คือหมดหนทางเลยจริง ๆนะคะ แล้วก็คือน้องหยกเนี่ยคือเขาอยู่ที่บ้านเขาเป็นโรคอยู่แล้วเขาไม่สามารถไปไหนไกลๆได้นะคะ เดินได้แค่นิดๆหน่อยๆเองนะคะ แล้วก็ น้องเขาเห็นในคลิปน้องหอมนี่แหละนะคะ น้องเขาเลยตัดสินใจทักมาหาน้องหอมเลยขอความช่วยเหลือเข้ามาหาทางน้องหอมนี่แหละ และอยากให้น้องหอมเป็นกระแสให้อยากให้น้องหอมทำเป็นสื่อให้ในการที่ให้คนอื่นเขารู้จัก เพื่อให้มีคนมาช่วยเหลือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจากที่น้องหอมไปบ้านของน้องแรกๆก็คือ ไม่อยากเชื่อว่าน้องเขาจะลำบากขนาดนั้น เพราะว่าน้องเขานะคะมีรถอยู่คันนึงแล้วก็บ้านก็ดีดูดีเลยแหละนะคะ แต่ว่า ทุกวันนี้ที่ไม่มีตังค์แล้วเพราะว่าขายไปหมดแล้ว และพ่อก็ยังบอกนะคะว่าบ้านเนี้ยสร้างก่อนที่น้องจะเป็นนิดเดียวเองนะคะ ถ้าน้องเป็นก่อนหน้านั้นบ้านหลังที่อยู่ตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้อยู่เลย อาจจะไม่มีบ้านอยู่เลยนะคะ และตอนนี้ที่มีรถอยู่แค่คันนึงนะคะ วันข้างหน้าอาจไม่แน่ใจว่าอาจจะได้ขายไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตังค์หมดแล้วนะคะ รถที่มีอยู่คันนี้นี่คือต้องใช้ในการไปหาหมออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็คือที่ทุกวันนี้ที่ยังไม่ได้ขายเพราะว่าถ้าไปหาหมอมันอาจจะลำบาก แล้วก็เราไปเช่ารถไปยืมรถเขาอะไรเงี้ยมันจะลำบากนะคะ ก็เลยยังไม่ขาย แต่ว่าได้คุยกับครอบครัวแล้วนะคะ ถ้า ตอนนี้หมดตัวแล้วจริงๆนะคะ ถ้าไม่มี หนทางไหนก็คืออาจจะได้ขายด้วยนะคะ คือตอนนี้ทางบ้านน้องไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆนะคะ ก็เลยแบบเมื่อวานพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ทั้งพ่อแม่แล้วก็น้องนะคะ ก็ร้องไห้กัน คือแบบว่ามัน ฟังแล้วก็มันยังไงอะเศร้าอะค่ะ เศร้าแบบมันเศร้าใจมากๆนะคะ จากในคลิปที่แล้วก็คือน้องอะร้องไห้ครั้งหนึ่งนะคะ แต่น้องหอมเองอะพยายาม พูดคุยเปลี่ยนเรื่องไม่ให้น้องได้น้อยใจอะไรเงี้ย คือมันจากที่ฟังอ่ะมันน้อยใจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือน้องมาร้องไห้อีกเนี่ยน้องหอมคือไม่อยากร้องไห้ด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ แต่มันน่าสงสารน้องนะคะ คือน้องอ่ะทั้งตัวของน้องนะคะ เป็นแผลเป็นไปหมดเลยนะคะ แถมอีกอย่างนะคะ เรื่องที่เกิดกับน้องนะคะ คือแผลข้างนึงของแขนน้องนะคะ ก็คือเริ่มแรกได้ไป การที่จะฟอกไตนะคะ น้องหอมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาต้อง นำอะไรเข้าไปในทางเส้นเลือดของเราอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ครั้งแรกนี่คือนำเริ่มจากที่คอก่อนนะคะ เขาบอกหมอบอกว่าที่คอถ้าเจาะตรงที่คอนะคะ มันก็คือในการที่เราจะดื่มน้ำเยอะๆมันไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราดื่มน้ำเยอะๆมันจะไปลงตรง จะไปอยู่ตรงอะไรอะไรสักอย่างของน้องที่เขาเล่าให้ฟังนั่นแหละนะคะ หมอก็เลยเปลี่ยนมาตรงเป็นแขน นะคะ เปลี่ยนเป็นแขน แล้วก็ทีนี้แขนข้างซ้ายหรือขวาน่าจะซ้ายนะคะ ก็คือได้เจาะเข้าไปแล้วทีนี้หมอเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือแบบมันบวมนะคะ น้องเขาบอกว่าบวมประมาณนี้เลยนะคะพี่โทนบวมประมาณนี้แบบว่าสุดท้ายน้องเขาบอกว่ายังไงนะคะ หมอโทษน้องอีกนะคะ บอกว่าน้องไม่ระวังเองนะคะ น้องทำตัวเองเองนะคะ น้องคือน้องไม่รู้ไงนะคะ ก็คือไปนอนพิงนอนตะแคงหรืออาจจะไปทับใส่อย่างนี้ก็ได้นะคะ และหมอก็มาโทษน้องว่าเป็นเพราะน้องเองที่ไม่ระวังเองอะไรเงี้ย สุดท้ายก็คือนำเข็มออกมาแล้วก็แทงเข้าเอาเข้าออกเงี้ยนะคะ จนทำให้เส้นเลือดที่ตรงแขนของน้องนะคะ ได้ขาดไปนะคะ และทางโรงพยาบาลเขาก็ไม่เขาเรียกอะไร ไม่ชดเชยแล้วเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าคะ ไม่อันนี้ให้ด้วยนะคะ น้องเขาบอกนะคะขาดนะคะ และตอนนี้คือหมอบอกว่าเส้นเลือดมันขาดแล้วต้องรักษาเราคือน้องตัวน้องเขาเองอ่ะต้องออกค่าใช้จ่ายต้องรักษาเองอะไรเงี้ย คือคล้ายๆเหมือนประมาณว่าของมันเสียไปแล้วเราต้องซ่อมเองอะไรประมาณนี้นะคะ และคือหมอก็คือแนะนำน้องมาว่าคือต้องเอาเส้นเลือดที่ขาน่องนะคะ ที่ตรงน่องประมาณนี้นะคะ ตรงน่องประมาณนี้ น้องเขาเปิดแผลให้น้องหอมเห็นนะคะโอ้โหแผลยาวมาก หมอคือเขาไปเอาเส้นเลือดจากตรงขาใหญ่เรานี่แหละนะคะ ตรงน่องเรานี่คือมาเย็บให้มันเข้าเส้นเลือดตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้เลยแขนข้างซ้ายเลยไม่สามารถที่แบบว่า ใช้งานได้หมายถึงว่าเส้นเลือดไม่สามารถใช้ได้นะคะ ก็คือเหมือนที่มันขาดแล้วก็แค่มาต่อกันให้มันสามารถนิ้วสามารถเล่นได้ประมาณนี้เองนะคะ ในคลิปที่แล้วอ่ะคือน้องหอมจะเข้าบ้านน้องนะคะ น้องจะใช้มือเปิดประตูให้น้องยังไม่ไหวเลยนะคะ จริงๆประตูมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ น้องหอมก็เลยไปเปิดให้น้องเขาเองนะคะ แล้วก็จากข้างนี้ข้างซ้ายไม่ได้ใช่ไหมคะก็ ดันมาข้างขวานะคะ ก็เลยทั้งตัวน้องอ่ะมีแต่แผลเป็นไปหมดเลยนะคะ ครั้งแรกน้องหอมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาอาจจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เป็นโรคผิวหนังอะไรที่แบบมันลอกมันมีแผลก็เลยต้องปิดไม่ให้เราเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่จริง ๆ ไม่ใช่นะคะ การที่ฟอกไตนั้นเขาต้องเจาะรูไปทั้งเส้นเลือดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือทั้งตัวน้องนะคะ ที่คอของน้องยังมีเข็มอยู่เลยนะคะพี่ทุกคนเมื่อวานน้องไปเห็นอะน้องหอมไปเห็นอะที่คอก็ยังมีแผลแล้วก็แบบมีเข็มอยู่ด้วย แล้วก็ที่แขนข้างหลังด้วยข้างหน้าด้วย แล้วก็ข้างนี้อีกนะคะ แล้วก็ตรงขาก็คือมีรอยแบบ รอยเย็บขาเย็บไว้อย่างยาวเลยแหละนะคะ เห็นน้องแล้วสงสารมากนะคะ แล้วก็คืออย่างที่พ่อของน้องเล่าให้ฟังนะคะ พ่อคือทั้งเล่าทั้งน้ำตาซึมแหละ เพราะว่าจากที่เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นขนาดนี้นะคะ ทุกวันนี้คือแทบไม่มีอันจะกินเลยนะคะ หมดหนทางเลยจริง ๆนะคะ แล้วก็วันที่ 22 ที่ผ่านมานะคะ หมอนัดนะคะ ไม่มีตังไปหาหมอน้องก็ไม่ได้ไปฟอกไตแล้วรอบหนึ่งนะคะ และก็คืออีกรอบนึงนี่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้น้องเขาบอกว่าอ๋อวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็คือเป็น ต่ออีกวันหนึ่งที่น้องหอมไปหาน้องแล้วกันนะคะ คือไม่ได้ไปฟอกไตอ่ะ2ครั้งแล้วนะคะ น้องเขาไม่ได้ไป2รอบแล้ว น้องหอมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอะไรกับน้องเขาไหมนะคะ แต่ว่าที่เขาไม่ได้ไปเพราะว่า ไม่มีเงินในการที่จะไปฟอกไตแล้ว แต่ละครั้งนั้นต้องไปก็คือจะเสียตังครั้งละ 2-3,000 บาท แล้วก็จะได้รับกินยาอย่างนี้ทุกวันและทุกครั้งทุกอาทิตย์ที่ได้ไปนะคะ น้องก็เลยหมดหนทางนะคะ แล้วก็นะคะในคลิปที่แล้วน้องหอมก็เลยน้ำเล็กน้ำใจนะคะหรือว่า น้องกำลังทรัพย์ที่น้องหอมพอมีได้นะคะ น้องหอมก็มอบ เงินที่ PFC ให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสหรือว่าวันปีใหม่น้องหอมมา 1,500 บาทนะคะ น้องหอมก็เลยตัดสินใจให้น้องไป 1,000 บาทโดยไม่ได้คิดอะไรเลยแบบไม่ลังเลอะไรเลยนะคะ คือ ยังไงอะเราทุกวันนี้เราว่าเราลำบากแล้วนะคะ พอมาเจอคนที่ลำบากกว่าอีกอะไรเงี้ย มันยิ่งทำให้เราท้อใจยิ่งทำให้เราสงสารเขาอะไรเงี้ย มัน คือ น้องหอมไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะนะคะถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ได้อยู่จุดนั้นที่น้องหอมไม่ได้ไปเห็นทางครอบครัวน้องนะคะ พี่ๆทุกคนอาจจะไม่ได้เข้าใจเท่าที่น้องหอมอธิบายอะไรประมาณนี้นะคะ น้องหอมตอนนั้นนะคะ น้องหอมก็เลยแบบตัดสินใจนำเงินนะคะ ให้มอบให้น้อง 1,000 บาทนะคะ น้องทั้งรับแล้วก็น้ำตาไหลเลยนะคะ คือน้องอ่ะไม่ได้หวังพึ่งไม่ได้คิดว่าน้องหอมจะมานำเงินให้น้องอะไรเงี้ย แต่น้องหอมได้นำเงินไปให้น้องเขาก็ดีใจจนแบบน้ำตาไหลเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะพี่ทุกคนและพ่อเขาก็คือมาขอบคุณน้องหอมมากๆ คือแบบเขาบอกว่าทางบ้านนี่คือไม่มีตังค์เหลือแล้วจริง ๆ แม้แต่ลูกคือจะไปรักษาต่อยังไปไม่ได้เลยพี่ๆทุกคน หลังจากที่ได้ฟังน้องหอมเล่าแล้วพี่ๆทุกคนฟังแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะน้องหอมเลยแบบ พยายาม ให้สุดใจนะคะ คือพยายามช่วยน้องอย่างเต็มที่ น้องหอมบอกเลยที่ผ่านมาก็คือน้องหอมเป็นสะพานบุญให้กับพี่ๆ FC หลายๆคนเยอะแยะมากมาย แต่น้องหอมไม่เคยขอการบริจาคจากใคร แล้วก็แล้วแต่ว่าพี่ๆจะส่ง ทุนหรือว่าเงินมาเองในการที่ให้น้องหอมเป็นสะพานบุญให้อะไรเงี้ย ปกติน้องหอมไม่เคยขอเลยจริง ๆนะคะ ล้วนแต่ว่าพี่ๆจะเป็นคนเสนอมา แล้วก็น้องหอมจะเป็นคนทำเรื่องหรือว่าเป็นสะพานบุญต่อให้แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่า เรื่องของน้องหยกคนนี้นะคะ น้องหอมเป็นคนพูดจากปากเลยว่าต้องการขอความช่วยเหลือจริง ๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่สามารถช่วยได้ก็คืออยากให้ช่วยน้องหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ น้องหอมเองก็ได้ไปช่วยเหลือน้องเขาแบบกำลังทรัพย์ที่มีนะคะ แต่ว่าน้องหอมก็ไม่ได้ไปเป็นคนที่มีฐานะอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็น้องหอมช่วยได้เท่าที่ตัวเองช่วยได้นั่นเองนะคะ และน้องหอมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ได้ชมคลิปนี้ของน้องหอมนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะคะ เพื่อให้มีคนได้รับชมคลิปของน้องหอม และในการที่น้องหอมพูดคุยในวันนี้อาจจะได้เผยแพร่ให้กับคนอีกมากมายที่จะได้รับรู้เรื่องนี้ แล้วก็จะมีการช่วยเหลือเข้ามาทางครอบครัวของน้องหยกเขาอีกอะไรอย่างนี้นะคะ น้องหอมก็เลยขอเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะช่วยเหลือน้องเขาอะไรประมาณนี้นะคะ น้องหอมก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมคลิปน้องหอมนะคะ ก่อนที่จะลาคลิปนี้ไปนะคะ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะช่วยเหลือน้องนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาน้องหอมได้ ทางช่องทางที่น้องหอมจะวางไว้ใต้ลิงก์นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาน้องหอมในการเป็นส่วนตัวได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อให้มีคนจะได้เห็นเยอะๆคลิปของน้องหอมนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้น้องหอมเองก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ ก็คือมันซึ้งอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคะ เมื่อวานตอนที่ในคลิปที่เราที่ไปก็คือแบบทางน้องหอมและพี่พลเลยแหละนะคะ คือแบบน้ำตาไหลกันทั้งสองคนอ่ะ สงสารเขาจริงๆนะคะ ก็เลย ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมเลยเอ่ยปากเลยว่าต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ นะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สามารถช่วยได้ก็อยากให้มาช่วยน้องด้วยประมาณนี้นะคะเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็น้องหอมเองก็ขอลาพี่ๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าอีกนะคะ พูดไปอีกเดี๋ยวมันก็จะซึ้งจะเศร้ากว่านี้ ไม่อยากจะเครียดเยอะนะคะ <laughs> เนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ